พระคาถาอิติปิโสถอยหลัง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ติวาคะพะโท พุทธังสา นุตมะวะเท ถาสถิ ระสามะทัมสริปุ โรตนุต อะทูวิกโลโตคะสุ โนปันสัมนะ ระจะชาวิต โทพุทสัมมา สัมหังระอะ วาคะพะโส ปิติอิ ติวาคะพะโท พุทธังสา นุตมะวะเท ถาสถิ ระสามะทัมสริปุ โรตนุต อะทูวิกโลโตคะสุ โนปันสัมนะ ระจะชาวิต โทพุทสัมมา สัมหังระอะ วาคะพะโส ปิติอิ ติวาคะพะโท พุทธังสา นุตมะวะเท ถาสถิ ระสามะทัมสริปุ โรตนุต อะทูวิกโลโตคะสุ โนปันสัมนะ ระจะชาวิต โทพุทสัมมา สัมหังระอะ วาคะพะโส ปิติอิ